เป็นผู้ชชกดีที่เพิมกิจกรรมในคังนี้แล้วก็ได้มาเที่ยวที่ b l a c แ c a f ค่ะดีใจเพราะว่าเป็นเเรียกวอะไรเป็นซิกี้ที่อยากมาายาอยากมาลอง